ส่วนนี่ก็เป็นลูกแก้วสำหรับติดต่อสื่อสารสำหรับพี่นะคะ พี่เองก็ใช้มันติดต่อหาข้าได้เลยนะ ศาสตราวุธระดับการจุติของราชันขั้นสูง ข้าขอตัวก่อนนะคะ แม้ว่าโม่เสี่ยวฉีจะเป็นพวกใส่ ซื่อ แต่นางเองก็ต้องมีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แล้วนางเองก็ยังมีความรู้และประสบการณ์ที่ดูน่านับถือซึ่ง สูงส่ง ยิ่งกว่าข้าเสียอีก บางทีสักวันข้าเองก็อาจจะต้องยืม ความแข็งแกร่งของนางก็เป็นไปได้ เฮ้อ ในที่สุดข้าก็เปิดใช้บาเรียสำหรับเจ้าบ้านพักนี่ได้หมดสักที ตอนนี้มาดูสภาพของเจ้าลูกแก้วโลกปิดกั้นก่อนดีกว่า ภายในลูกแก้วโลกปิดกั้น สมุนไพรระดับการจุติของราชันในที่นี้พากันโตไว โตคืนเลย โตวันโตคืนเลย ข้าเองก็พอจะเอาสมุนไพรพวกนี้มาปรุงเป็นยาวิญญาณเพื่อยกระดับเทคนิคในการปรุงยาได้อีกด้วย มาดูกันเถอะว่าข้าเองก็จะพอก้าวผ่านจุดติดขัด ของระดับเต๋าดั้งเดิมไปได้ไหม หากข้าทำสำเร็จ ข้าก็อาจจะกลายเป็นนักปรุงยาระดับเต๋าดั้งเดิมไปเลยก็ได้ จริงสิ ดาบคู่น้ำเงินและสีม่วงที่โม่เสี่ยวฉีให้กับข้ามานั่น ข้าก็โยนมันเข้ามาไว้ในข้างใน นี้ ให้เจ้าราชินีแมลงปีศาจหลอมมันด้วยนี่นา ทางนั้นเองก็ทำไปได้สักแค่ไหนแล้วนะ หืม ดาบคู่น้ำเงินและม่วง ต่างก็รวมเข้ากับร่างกายของจักรพรรดิราชินีแมลงปีศาจไปแล้วหรือ ก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก ก็ร่างจริงของมันเป็นเจตจำนงแห่งดาบเลยนี่ แบบนี้ก็ย่อมต้องมีความเข้ากัน ได้กับศาสตราวุธแบบดาบคู่อยู่แล้ว ข้าเองก็ไม่มีเวลามามัวเอ้อระเหยระเหยอยู่แถวนี้ ด้วย ก็ข้ามันจำเป็นต้องทำความเข้าใจบัญญัติศึกกลืนกินสรวงสวรรค์นี่นะ บัญญัติศึกกลืนกินสรวงสวรรค์ ทำให้คนผู้นั้นสามารถใช้เพื่อดูดกลืนและหลอม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ ภายในนั้นและแปรเปลี่ยนมันกลายเป็นความแข็งแกร่งของตนได้ จักรพรรดิกลืนกินสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ซึ่งเป็นคนคิดค้นเคล็ดวิชานี้เองก็ นับว่าเป็นไอ้บ้า500ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย เขาถึงกับอยากกลืนกินทั้งดาวมาเป็นของตัวเอง โดยไม่ยอมยกละเว้นแม้กระทั่งดวงจันทร์หรือสุริยันเลยด้วย แม้ว่าคนอย่างเขามันจะบ้าสักแค่ไหน ก็ยังกล่าวได้ว่าเขานั้นเป็นคนที่ซึ่งมีพรสวรรค์ที่มากพอกันอีกด้วย เคล็ดวิชาลับนี้ ที่ไม่อาจมีใครรู้ตัวตนอยู่บนภพนี้ได้ จะมีตัวตนอยู่บนภพนี้ได้ หรือแม้กระทั่ง <coughs> กับตัวจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายแล้วจักรพรรดิกลืนกินสวงสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ต่างก็อด แต่ก็โดนเหล่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆรุมเล่นงานเอาอีก แต่ว่าเจ้าการกลืนกินอะไรอันไร้ขีดจำกัด นี่ย่อมต้องมีอันตรายอย่างยิ่งซุกซ่อนอยู่เอาไว้แน่ แต่ว่าเจ้าการกลืนกินอันไร้ขีดจำกัดนี้ ก็ย่อมต้องมีอันตรายอย่างอันยิ่งใหญ่ซุกซ่อนเอาไว้อย่างแน่นอน แต่ละคนเองก็ล้วนแล้วแต่มีความต่างในพลังที่อาจจะขัดแย้งกันได้ต่างออกไป หากคนคนนั้นเกิดดูดกลืนพลังพวกมันเข้ามาในกาย แล้วล่ะก็คงคิดได้แต่เกิดความขัดแย้งในการบ่มเพาะขึ้นมา หากคนผู้นั้นไม่อาจจะกักเก็บและหลอมเจ้าพลังนั้นแหละได้นั่นแหละ ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือหวู่เหมิงฉวนนั่นเอง ไอ้แก่นั่นทั้งนิสัยใจคอ ต่างก็มีความโหดร้ายทารุณอยู่ทั้งนั้นเลย แม้กระทั่งผู้ติดตามที่แสนจะภักดี ก็ยังถูกฆ่าและหลอมไปโดยที่เขา โดยไม่มีแม้แต่จะลังเลเลยด้วย เห็นได้ชัดเลยว่าความโหดร้ายนั้นจะต้องเกี่ยวกับอะไรกับเจ้าเคล็ดลับวิชานี้ ที่เขานั้นบ่มเพาะเป็นแน่ แล้วอีกอย่างหากเคล็ดวิชาลับนี้ มันทรงพลังมากถึงขนาดนั้นแล้ว ตัวหวู่เหมิงฉวนเองก็น่าจะยังเป็นแค่ระดับการจุติของราชันขั้นสามอยู่หรอก น่าเสียดายจริงๆนะ ข้าเองก็จะเอาอนาคตในการบ่มเพาะของตนมาทิ้งไปเพราะบัญญัติศึกกลืนกินสวงสวรรค์นี่ไม่ได้ด้วยสิ เดี๋ยวก่อนนะ เผ่าพันธุ์ของเจ้าหุ่นเชิดหินนั้นนั่นตั้งแต่กำเนิดมา มันก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถดูดกลืนและหลอมแร่ได้หลากหลายชนิดโดย ลบส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปและนำแก่นของมันมาเสริมพลังให้กับตนเองได้อีกด้วย หากให้เจ้าหุ่นเชิดหินมันลองบ่มเพาะกับบัญญัติกลืนกินสวงสวรรค์แล้วล่ะก็ จะออกมาเป็นแบบไหนกันนะ อันดับแรก ข้าก็จำเป็นต้องอัดบัญญัติศึกกลืนกินสรวงสวรรค์และดวงจิตของข้าเข้าไปในกายเจ้าร่างทรงของข้าก่อนแล้ว ว้าว มาเริ่มทำการบ่มเพาะบัญญัติศึกกลืนกินสรวงสวรรค์แล้วเหรอเนี่ย เฮ้อ นี่มันเกิดไปเจอกับปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ย หืม นี่มันสิ่งสกปรกของเจ้าร่างทรงนี่ บัญญัติศึกกลืนกินสรวงสวรรค์เป็นอะไรที่แสนจะพิเศษจริงๆด้วย และดูเหมือนว่าเคล็ดวิชาลับที่แสนยิ่งใหญ่นี้เองก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเผ่าพันธุ์ของเจ้าหุ่นเชิดหินมันโดยเฉพาะเลยล่ะเนี่ย ในเมื่อเจ้าร่างทรงมันมีเคล็ดวิชาลับที่ต้องบ่มเพาะแบบนี้ ข้าเองก็ต้องกลับไปบ่มเพาะบ้างดีกว่า ตอนนี้ข้าเองใช้แสงดาวที่มีในห้วงทะเลวิญญาณไปหมดแล้ว จากนี้การแปรเปลี่ยนพลังฉีไปเป็นฉีดั้งเดิมก็คงต้องพึ่งพาแต่ยาควบแน่นต้นกำเนิดแล้ว 7 วันต่อมา ถึงแม้ผลลัพธ์ที่ได้จะถือว่าช้ากว่าการใช้แสงดาวก็ตาม แต่ตัวยาควบแน่นต้นกำเนิดเองก็นับว่าใช้การได้เลยล่ะ แต่ว่าข้าเองก็ต้องใช้ยาควบแน่นต้นกำเนิดมากกว่าเขตแดนระดับการจุติของราชันทั่วๆไปด้วยสาเหตุบางอย่างอีก หากเป็นเขตแดนระดับการจุติราชันทั่วๆไปใน3 วันเองก็คงใช้เวลา3 วันในการดูดซับฤทธิ์ของยาควบแน่นต้นกำเนิดแน่ แต่ข้าดันใช้เวลาแค่วันเดียวก็ดันทำได้แล้วเนี่ยสิ <coughs> หรือว่ามันเป็นเพราะว่าข้านั้นมันเป็นปรมาจารย์ดารากัน หืม เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ดูเหมือนจะมีคนออกมา เอ้ย ดูเหมือนจะมีคนเข้ามาในระยะตรวจจับของค่ายกลรอบๆบ้านพักของข้าเข้าแล้วสิ มีคนเข้ามาในระยะตรวจจับของค่ายกลรอบบ้านพักของข้าเข้าแล้ว ฮะ เป็นคนของจัตุรัสตัวยาวิญญาณเองหรอกหรือ เข้ามาสิ ขอคารวะนักปรุงยาหยางด้วย ท่านผู้ดูแลร้านคังเขาขอให้เจ้ามาพบข้าใช่ไหม แล้วมีเรื่องอะไรอีกล่ะ ครับ ท่านผู้ดูแลร้านบอกไว้ว่าอยากให้ท่านนักปรุงยาหยางนั้นโผล่หน้าไปยังร้านเพื่อทำการหารือเรื่องในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ นี่ท่านผู้ดูแลร้านเขากลับมาแล้วหรือ ท่านผู้ดูแลร้านเพิ่งจะกลับมาถึงเมื่อวานและพยายามจะติดต่อท่านนักปรุงยาหยางในทันทีแต่ไม่อาจติดต่อท่านได้เลยด้วยได้โปรดช่วยตามข้าน้อยกลับไปยังร้าน เพื่อที่จะพูดคุยกับท่านผู้ดูแลร้านด้วยเถอะครับ ท่านผู้ดูแลร้านเองก็ได้รบเร้า ข้ามาหลายต่อหลาย หนแล้วด้วยฉะนั้นแล้ว มันก็ย่อมต้องเป็นเรื่องสำคัญอย่างแน่นอนครับ ได้สิ ถ้าถึงข้าจะไม่รู้ว่าคังชีหลันนั้น จะเรียกข้าไปทำไม แต่ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะมีเรื่องใหญ่บางอย่างเกิดขึ้นแน่ จัตุรัสตัวยาวิญญาณ ท่านผู้ดูแลร้านคัง ท่านนักปรุงยาหยาง เข้ามานี่เถอะ ข้าเองก็มีเรื่องอยากจะคุยกับท่านอยู่พอดีเลยล่ะ นี่มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น หรือ ท่านผู้ดูแลร้านคัง ก็มันมีเรื่องดีสุดๆเกิดขึ้นมาน่ะสิ แล้วมันเป็นเรื่องดีแบบไหนกันเล่า นั่งก่อนสิ แล้วเรามาค่อยพูดค่อยจากันเถอะนะ คือว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่ ทางท่านทูตดารานั้นได้มอบโอกาสอันดีงามมาให้กับทางเราน่ะ ในอีก3 วันท่านทูตดารากำลังจะเปิดเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสี ขึ้นในเมืองไม้เมเปิ้ลน่ะสิ ท่านเองก็คิดว่าอย่างไงบ้างล่ะ เจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีหรือ อะไรกัน ทำไมเขา มันถึงไม่เคยได้ยินเรื่องของเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีมาก่อนเลยล่ะ ข้ามันผิดที่ไม่พูดให้ชัดๆเองนั่นแหละ ได้โปรดอย่าโกรธกันไปเลยนะ ท่านนักปรุงยาหยาง เจ้าเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นก็คือศาสตราวุธระดับจักรพรรดินั่นเอง ศาสตราวุธระดับจักรพรรดิ แล้วมันยังเป็นศาสตราวุธระดับจักรพรรดิขั้นสูงที่แสนจะพิเศษอีกด้วย แล้วยิ่งไปกว่านั้น ตัวเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีเองก็นับว่าเป็นศาสตราวุธระดับจักรพรรดิ แบบพิเศษอีกด้วย ที่ซึ่งตัวมันเองต่างก็มีพลังในด้านการรุกหรือรับ เลยแม้แต่น้อย ใช้รุกหรือรับก็ได้เนี่ยนะ แล้วมันมีเอาไว้ทำอะไรกันล่ะนั่น อย่าบอกนะว่ามันเอาไว้ใช้เพื่อทำการบ่มเพาะน่ะ ก็ประมาณนั้นแหละ เจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นใช้ในการยกระดับประสบการณ์ชีวิตน่ะสิ มันคือพื้นที่ฝึกปรือ ฝึก ก็ประมาณนั้นแหละ เจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นใช้ในการยกระดับประสบการณ์ชีวิตน่ะสิ มันคือพื้นที่ฝึกฝนแบบพิเศษสำหรับเหล่าศิษย์ในตำหนักดาราวิญญาณน่ะ งั้นที่ท่านผู้ดูแลร้านคลังอยากจะสื่อก็คือเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีก็คือโลกปิดกั้นขนาดเล็กรูปแบบหนึ่งอย่างนั้นหรือ ท่านนักปรุงยาหยางนี่ช่างหลักแหลมเสียจริงๆนะ ถูกต้อง เจ้าเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั่นคือโลกปิดกั้นนั่นแหละ และยังเป็นพื้นที่แสนที่จะสูงส่งและลึกลับอีกด้วย เจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นเป็นสมบัติชิ้นสำคัญของทางตำหนักดาราวิญญาณที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วทั้งดาราลือกันว่าเจ้าเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นเป็นของของจักรพรรดิจันฉายผู้ยิ่งใหญ่ประมุขแห่งตำหนักดาราวิญญาณเลยด้วย แต่ว่าตัวเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นต่างก็มีตัวตนอยู่มาก่อนหน้าที่จักรพรรดิจันฉายผู้ยิ่งใหญ่จะโด่งดังเสียอีก แต่มันได้มาอยู่ในมือของจักรพรรดิจันฉายผู้ยิ่งใหญ่เขาก็ได้ทำการปรับแต่งมันจนออกมาเป็นอย่างที่เห็นกันในทุกวันนี้เลย ภายในเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นว่ากันว่าคือสนามรบโบราณอีก ซึ่งต่างก็มีสมบัติและหญ้าวิญญาณโบราณซึ่งได้สาบสูญพันธุ์ไปแล้วในสมัยโบราณกาลจัดกระจายอยู่ และมันยังมีพื้นที่ต่างๆที่ถูกผนึกเอาไว้อยู่ เอาไว้ให้ลองเข้าไปสำรวจกันดูด้วย <coughs> ตอนนี้ตัวเจดีย์นั้นก็ได้มาตั้งอยู่ในตำหนักดาราวิญญาณและยังอยู่ในพื้นที่สำหรับเหล่าลูกศิษย์นั้นได้ลองมาหาประสบการณ์กันอีก แม้ว่าตัวเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีนั้นจะมีอยู่มานานแล้ว และหลังจากผ่านไปหลายปีก็ได้มีเหล่าผู้บ่มเพาะมากหน้าหลายตาได้เข้าไปหาประสบการณ์และโอกาสต่างๆกันในนั้น แต่จำนวนสมบัติในที่แห่งนั้นเองก็ต่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาด้วย ท่านรู้ไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรน่ะ แสดงว่ามันมีเหล่าศิษย์มากมายของทางตำหนักดาราวิญญาณได้พลาดท่าลงไปในที่แห่งนั้นน่ะสิ ทำให้ทั้งแหวนมิติและศาสตราวุธของพวกเขาถูกทิ้งเอาไว้ ทำให้ รางวัลที่ได้กลับมาจากเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสี มันสูงขึ้นนั่นเอง ตัวเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีเองก็แบ่งออกมาเป็น5ชั้น ซึ่งชั้นแรกและชั้น2นั้นมีเอาไว้ให้เขตแดนระดับการจุติของราชันได้ออกสำรวจ ส่วนชั้น3และชั้น4ของเขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิม และชั้น5ซึ่งสูงสุดนั้น ก็มีเอาไว้ให้ระดับจักรพรรดิได้ลองไปหาประสบการณ์ และออกไล่ล่าเต๋า ในครั้งอดีต เองก็มีผู้บ่มเพาะแสนเก่งกาจมากมาย มากๆได้ต่อสู้และตายลงไปในที่แห่งนั้น ซึ่งต่างก็ได้ทิ้งหลักเกณฑ์แห่งโลกที่แตกสลายและแหล่งพลัง ดวงดาราเอาไว้อีก หลังบ่มเพาะไปถึง จุดสูงสุดของเขตแดนระดับจักรการจุติของราชัน ขั้น ตีไปก็คือ เขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นความเข้าใจถึงความแข็งแกร่งของหลักเกณฑ์ของโลกในแดนดารานี้ ต่างก็มีเขตแดนระดับการจุติของราชันมากมายที่ได้รับการแปรเปลี่ยนพลังฉีไปเป็นพลังฉีดั้งเดิมกันไปแล้ว แต่ก็มีเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถทะลวงขั้นไปสู่เขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิมได้เพราะอุปสรรคชิ้นใหญ่ซึ่งก็คือ การที่ไม่อาจเข้าใจหลักเกณฑ์ของโลกได้นั่นเอง จากทั้งหมดนั้นแล้ว ท่านนักปรุงยาอย่างนั้นเองก็คงจะเข้าใจว่า การเปิดขึ้นมาของเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีมันเกิดถือเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงใดแล้วใช่ไหม หากมันเป็นอย่างนั้นจริง ตัวเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีเองก็เป็นที่ที่น่าลองไปสำรวจดูมากเลยล่ะ แล้วยังมีอีกไหม และยังมีอีกนะ ท่านนักปรุงยาหยางเองก็คงทราบดีแล้วใช่ไหมว่าเมืองไม้เมเปิลในปัจจุบันนั้น ต่างก็มีพวกคนใหญ่คนโตและ ขุมโจมตี ผุดโจมตีมาอยู่กันอย่างมากมายน่ะ เมื่อมันมีตัวแทนของเหล่าขุมกำลังน้อยใหญ่ อยู่มากมายแบบนี้ แล้วในเมื่อทาง ท่านทูตดาราเองก็ถึงกับเปิดเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีให้แล้วทำไมเหล่าขุมกำลังเหล่านั้น ถึงจะไม่กล้าแสดงความเคารพแต่ ที่มีให้กันเล่า ลิ้นเริ่มพันกันแล้วขออภัยด้วยนะครับ นี่ท่านผู้ดูแลร้านคังหมายถึง ฮิฮิฮิ ท่านนักปรุงยาหยาง ดินแดนวิชาสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ อารามออร์โธดอกซ์ อารามอาทิตย์สีฟ้า และเหล่าขุมกำลังใหญ่มากมาย ต่างก็พากันเอาสมบัติมากมายของตนมาใส่ลงไว้ในเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีกันอีกด้วย แถมมันยังมีเคล็ดวิชาลับที่แสนทรงพลัง เทคนิคลับ และแม้กระทั่งศาสตราวุธระดับเต๋าดั้งเดิมอีกด้วยนะ พวกมันเป็นอย่างนั้นจริง เมืองไม้เมเปิลเองก็คงแตกตื่นกันยกใหญ่เลยนะสิ ทางดินแดนวิชาสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ก็ถึงกับเอาผลไม้แห่งเต๋าสามผลมาเพื่อแสดงความร่วมมือไปเลย ท่านนักปรุงยาหยางท่านเองก็เป็นนักปรุงยาอย่างนี้แล้ว ท่านเองก็คงจะรู้จักผลไม้แห่งเต๋าดีกว่าใครเขาแน่ ผลไม้แห่งเต๋าที่เอาไว้ปรุงยาระดับเต๋าดั้งเดิมนั่นเหรอ ถูกต้อง มีเพียงแต่เหล่าขุมกำลังใหญ่ในแดนดาราเท่านั้นแหละที่จะสามารถปลูกผลไม้แห่งเต๋าขึ้นมาได้นะ และในทุกๆ10 ปี มันก็จะมีผลแห่งเต๋าออกมาเพียงแค่6 ลูก แต่แล้วทางดินแดนวิชาสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์เองก็กลับนำพวกมันออกมาถึง3 ผล เพื่องานใดครั้งนี้เลยด้วย เรียกได้ว่าเป็นการเสียสละอย่างใหญ่หลวงเลยล่ะ งั้นทางท่านผู้ดูแลร้านคังเองก็อยากได้ผลไม้แห่งเต๋านั่นด้วยใช่ไหม ข้ามันก็ต้องอยากได้มาสักลูกอยู่แล้วสิ ท่านนักปรุงยาหยาง ข้าเองก็ติดอยู่ที่จุดสูงสุดของเขตแดนระดับการจุติของราชันมานานกว่า200 ปีแล้ว หากข้ามันสามารถเอาผลไม้แห่งเต๋ามาครองได้แล้วล่ะก็ ข้าเองก็คงพอจะหาทางได้อย่างแน่นอน <coughs> ยาระดับเต๋าดั้งเดิมทุกเม็ดต่างก็เป็นดั่งตัวแทนของโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่จะสามารถให้กำเนิดผู้บ่มเพาะระดับเต๋าดั้งเดิมออกมาได้ เพราะว่าผลไม้แห่งเต๋านั้นหนึ่งลูกนั้นสามารถปรุงได้เป็นยาระดับเต๋าดั้งเดิมได้เพียงหนึ่งครั้งอีก และขีดจำกัดของการปรุงยาเหล่านั้นออกมาได้ก็คือ9 เม็ด ตราบใดที่พวกเราได้ผลไม้แห่งเต๋ามาสักลูก พวกเราเองก็คงได้ยาระดับเต๋าดั้งเดิมมาสัก2 เม็ดแน่ ท่านนักปรุงยาหยาง ท่านเองก็อยากเข้าไปในเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีด้วยไหม งานใหญ่แบบนี้ ข้ามันจะไม่ย่อมพลาดอยู่แล้ว ดีมาก ดีเหลือเกิน หากเราเกิดพลาดโอกาสนี้ไปตลอดทั้งชีวิตนี้ก็คงแทบจะหาโอกาสเข้าไปยังเจดีย์ห้าสีไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่าท่านผู้ดูแลร้านคัง หากที่ท่านว่ามาคือเรื่องจริงแล้วล่ะก็ การเดินทางในครั้งนี้ก็ย่อมต้องเต็มไปด้วยอันตรายมากเป็นแน่ ทั้งท่านและข้าเองก็ต่างเป็นเขตแดนระดับการจุติของราชันขั้นสาม อย่างนี้แล้วก็คงไม่ต้องห่วงอะไร หากเกิดเผชิญหน้ากับเขตแดนระดับการจุติของราชันแล้ว แต่ว่าเกิดพวกมันดันไปเจอเข้ากับเขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิมแล้วก็ ฮ่าฮ่า ท่านนักปรุงยาหยางไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นไปหรอก ท่านทูตดารานั้นได้มอบสินน้ำใจในครั้งนี้ให้กับเหล่าผู้บ่มเพาะในเมืองไม้เมเปิ้ลจริงก็จริง แต่ว่าอย่างเขามันจะไปกล้าเปิดเจดีย์ขุมทรัพย์ห้าสีให้ใครเขาไปทั่วได้ยังไงกันเล่า ครั้งนี้มีการเปิดขึ้นเพียงแค่สองชั้นแรกเท่านั้น ฉะนั้นแล้วจึงมีเพียงแค่เขตแดนระดับการจุติของราชันหรือต่ำกว่านั้นที่สามารถเข้าไปกันได้ ไม่มีทางมีเขตแดนระดับเต๋าดั้งเดิมอยู่ภายในนั้นแน่นอน งั้นเองหรอกหรือ เพราะแบบนั้นแล้วข้ามันถึงได้พยายามเรียกท่านมาที่นี่มากเลยยังไงเล่า ข้าอยากจะบอกมันกับท่านเอาไว้ก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการออกมาน่ะ ตอนนี้ก็มีเพียงแค่คนที่ตามท่านทูตดาราไปยังภูผาหยกใสเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้กันเลย ในเมื่อท่านนักปรุงยาหยางเองก็รู้ข่าวแล้วเช่นนี้ ก็คงทำการเตรียมตัวพร้อมได้ตั้งแต่เนิ่นๆแน่ ขอบคุณที่ทางท่านผู้ดูแลร้านค้าคลังนั้นเห็นใจกันด้วยนะ ท่านนักปรุงยาหยางเองก็ไม่ต้องคิดมากไปหรอก หากไม่มีท่านแล้ว ทางจัตุรัสตัวยาวิญญาณเองก็คงอาจไม่มีตัวตนอยู่แล้วก็เป็นไปได้ นี่เองก็เป็นเพียงแค่การตอบแทนบุญคุณของทางข้ามันก็เท่านั้นเอง ถ้าอย่างนั้นแล้วข้าเองก็ขอตัวไปก่อนนะ ข้ามันจำเป็นต้องรีบกลับไปเตรียมตัวให้พร้อมแล้วล่ะ งั้นข้าเองก็จะรอคอยการมาถึงของท่านในอีก3 วันก็แล้วกัน หากมันไม่มีใครอยู่เหนือกว่าเขตแดนระดับการจุติของราชันเข้ามาด้วยแล้วล่ะก็ แบบนี้ก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องจะเจอเข้ากับศัตรูที่แสนเก่งกาจแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีอันตรายอื่นๆภายในนั้นอยู่ด้วยเนี่ยสิ แต่ว่าทางที่ดีก็ปรุงยาวิญญาณเอาไว้หน่อยดีกว่า
ใครที่อยากโดเนทสามารถโดเนทได้ที่ True Money ตามเบอร์นี้ได้เลยครับ